QuestionTime ได้เวลาหาคำตอบกับละครจาก VIPA รู้หรือไม่ พระองค์เจ้าดาราวดีคือพระมารดาของพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ เจ้าฟ้าอิศราพงศ์เจ้าฟ้าวังหน้าพระองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์เจ้าดาราวดีเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 11 ในสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถประสูติแต่เจ้าจอมมารดาน้อย ต่อมาได้เสกสมรสและเป็นพระชายาของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาศักดิพลเสพชาววังออกพระนามว่าเจ้าข้างใน หรือทูลกระหม่อมข้างใน มีพระโอรสหนึ่งพระองค์ คือพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ เจ้าฟ้าอิศราพงศ์เป็นต้นราชสกุลอิสรศักดิ์ณอยุธยา เจ้าฟ้าวังหน้าพระองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงไว้เล็บยาวที่พระหัตถ์ซ้าย ตะไบปลายให้เรียวแหลม เปรียบเสมือนเป็นราชนิยมในยุคนั้น ติดตามละครหม่อมเป็ดสวรรค์ได้ใน VIPA ทุกความสุขดูฟรี ไม่มีโฆษณา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้